ไปที่ชลบุรีค่ะ มีเรื่องเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นได้ยังไง มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาท้องสองเดือนค่ะ พอไปตรวจเนี่ยคุณหมอบอกว่าครรภ์เป็นพิษ ต้องยุติการตั้งครรภ์ต้องเอาเด็กออก เขาก็ไปโรงพยาบาลเพื่อจะเอาเด็กออก ปรากฏว่าผ่านมา 3 เดือนค่ะพี่หนุ่ม เด็กยังอยู่ในท้องเกิดขึ้นได้ยังไง ผู้สื่อข่าวได้รับเรื่องร้องเรียนจากคุณแม่วัย สี่สิบสอง ปีค่ะ แม่ของลูกสาววัย สิบเก้า ลูกสาวท้อง สอง เดือน เธอเองอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ได้บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ ขณะที่ลูกท้องได้ สอง เดือนแล้วมีอาการตกเลือด ก็เดินทางไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชา ทางหมอเนี่ยวินิจฉัยว่าเกิดจากครรภ์เป็นพิษ แล้วเกรงว่าจะมีอาการแทรกซ้อนขึ้นมา เห็นสมควรให้ยุติการตั้งครรภ์ หลังจากทราบเรื่องคุณแม่ก็ยืนยันตามคำวินิจฉัยของหมอไป ในวันนั้นก็ได้มีการทำแท้งมีการขูดมดลูกออก แต่ต่อมาค่ะแม่บอกว่าหน้าท้องของลูกเนี่ยมันไม่ยุบลง ทีนี้แม่ก็คิดว่าเอ๊ะจะเป็นอะไรหรือเปล่า ก็เลยพาลูกไปหาหมอที่คลินิก พอไปคลินิกค่ะ ปรากฏว่าอัลตราซาวด์แล้วยังมีเด็กอยู่ในท้องอยู่ ทางครอบครัวตกใจนะคะ กลัวว่าลูกสาวแล้วก็เด็กจะได้รับอันตราย ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลของรัฐ ที่ที่ก่อนหน้านี้คุณหมอบอกว่ายุติการตั้งครรภ์แล้วก็มีการขูดมดลูก ก็ไปสอบถามกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ได้รับคำตอบแค่คำขอโทษ ทางคุณแม่ก็เลยตั้งคำถามนะคะว่าถ้าตัวเขาไม่พาลูกสาวไปหาหมอ ก็ยังจะไม่ทราบว่าเด็กยังอยู่ในท้อง และไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ส่วนทางน้องวัย สิบเก้า ปี ที่ท้อง สอง เดือน น้องบอกว่าปกติตนมีอาการป่วยซึมเศร้าอยู่แล้ว และหลังจากที่ทำแท้งและขูดมดลูกไป ก็ไม่กล้าที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล เพราะว่ายังมีความรู้สึกกลัวอยู่ แต่พอเวลาผ่านไปหน้าท้องมันไม่ยุบ แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกเหมือนกับมีอะไรดิ้นอยู่ในท้อง ก็เลยไปตรวจที่คลินิก จนทราบว่ายังมีเด็กอยู่ในท้อง ตอนนี้ตัวน้องเองมีความกังวล คือทั้งสุขภาพของตัวเอง แล้วก็สุขภาพของลูกในท้องด้วย ว่าลูกจะปลอดภัยเป็นปกติไหม
มีเราคิดว่าเด็กออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ หนูจะไปทำงาน แต่ฮอร์โมนมันไปตรวจการตั้งครรภ์ขึ้นมาสองหมื่น
อืม
สองหมื่นก็ทำไมยังไม่ลดว่าตอนก่อนจะยุติก็แค่เก้าพันเอง ก็คิดว่าอาจจะเรากินอะไรแปลกๆปลอมๆไปฮอร์โมนเลยขึ้นค่ะ
ปรากฏว่าเป็นไงเจอเด็ก
ก็ตกใจเจอเด็ก <laughs> ตกใจตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มาก เราอยากให้แบบว่าตรวจให้ไอ้อะไรนะละเอียดกว่านี้ แล้วก็ให้เคสของน้องอ่ะเป็นเคสแบบว่าเคสเดียว เกิดว่าตายขึ้นมาในก่อนที่ว่าเขาจะเจ็ดแปดเดือนอ่ะเกิดเขาตายก่อนอ่ะถ้าไม่มีชีวิตอ่ะแม่ก็ไม่รู้หาสาเหตุไม่ได้ว่าน้องเป็นอะไร เพราะน้องยุติการตั้งครรภ์แล้วแม่ก็ไม่ได้สงสัย ว่าน้องเป็นอะไรตาย เพราะน้องมีโรคประจำตัวด้วย
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามไปที่คณะผู้บริหารของโรงพยาบาลรัฐที่เกิดเหตุ ล่าสุดทางโรงพยาบาลเปิดเผยว่าเพิ่งจะทราบเรื่อง ตอนนี้ขอเวลาในการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ถ้าได้ข้อสรุปแล้วก็จะรีบแจ้งให้กับผู้ที่มาร้องเรียนได้ทราบต่อไป เนี่ยค่ะ ทางครอบครัวก็ตกใจเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไงไปขูดมดลูกแล้ว แต่ว่าเวลาผ่านไปสามเดือน ลูกยังอยู่ในท้อง
ครับ
อืม
งงนะฮะ
ใช่ค่ะ คือหน้าท้องมันไม่ยุบลงทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าครรภ์เป็นพิษ แล้วเดี๋ยวอาจจะมีอาการแทรกซ้อนเกิดขึ้น ต้องยุติการตั้งครรภ์ต้องทำแท้ง
อืม
แต่ตอนนี้มีเด็กอยู่ก็ขอให้ทั้งแม่และลูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ครับ